สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้คุณยายก็สิ ไปเที่ยวค่ะพี่น้อง
เออ
สิไปเที่ยวจังหวัดจ้า ไปเที่ยวจังหวัดขอนแก่น
เอาในเมืองมัน
เข้าในเมืองจ้า มื้อนี้สิเข้าในเมือง
เรียนตำรวจ
บ่ได้เข้ามาหลายปีแล้วมื้อนี้ก็เลยสิ ลองไปเบิ่งขอนแก่นว่ามันสิเจริญบ่น้อวะ
ไปเมือง
รีสอร์ทพระเจ้าก็ได้
อ้าวมันตกกอกจะเก็บเนาะ
ก็คือรีสอร์ทมันเจ้
โกดังให้เช่า
สองข้างทางล่ะพี่น้อง หน้าแล้ง ก็แล้งนิดๆจังซี่ล่ะ
ก็เรียกว่าจุดเกาะกลางถนน
เจ้าว่า เกาะกลางถนนข้างแม่
อืม
เป็นว่าใหม่ดำผีเนาะ
ยาสูบแล้วถึงยาสูบแล้ว
นี่ได้แล้วมาล้ำไปใส่
แล้ว โรงแรมไปตลกว่าว่า ยาสูบนะเนาะ เนี่ย รอวัน
ก็
ติดโค้งนะเจ้า เดี๋ยวภาษาเด้มีแต่จะว่ามันซา
ซาแล้ว
หลักร้อยกว่าเด้
ข้างหน้า ข้างข้างหน้าเลี้ยวไปนี่ข้างหลังนั่งบ่ได้หรอก
เออ เห็นว่าเรียนซ่ามันบ่แม่นเด้
มันเร็วอยู่ตินี่
ว่าไอ้ลอย
เร็วแต่มัน
หลักร้อยกว่าเด้น่ะ
ไผ
เดี๋ยวนี้เหลือเรียน
เจ้าอ่ะ ปาดปานนั้นติเด้อ
ข้างหน้ามันหูมันบนน่ะเจ้าจากหูว่าเป็นนั่งข้างหลังนะเร็วคักรถกระบะนี่
พูดแล้วไปนั่งอยู่ข้าง
คันฮอดร้อย
นะ นั่งอยู่ข้างทางนั่งกินข้าวน่ะเนาะที่ฮู้ว่ามันเลี้ยวบ่เลี้ยวอ่ะ
วุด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 
วด วดวดไปเลยเหรอมันแล่นกายกันน่ะ
ข้างหน้านี่แม่นอำเภอหยัง กิ่งอั่นอำเภออั่นอำเภอหยังก่อน
โนนศิลา
มันบ่แม่นบ้านไผ่เด้มันอิหยังเกาะ
กิ่งโนนศิลาจังวะ
เออกิ่งโนนศิลา
น่าไปให้รถตำรวจ นำไปหลายเที่ยแล้ว ผมบ่ได้เที่ยดอกวะ ก็จะเห็นรถพวกมัด มากับบักสิเลี้ยงส่วนหนึ่งมันกักว่ามันบ่กักเนาะก็จันมามีแต่ร้อยสี่ร้อยสามเนาะ ว้าย ไวๆแล้วยังมื้อคืนน่ะ ออกมาแต่ตีห้าเนาะมานี่บ่ทันได้แจ้งเด้ ขี่รถเร็วแต่ครับ
โอ้ยน่ะฝ่ายมื้อคืนข่อยฝัน
ว้าวเนาะซั่นดอก
ข่อยฝันว่าข่อยได้ขี่รถบัส เอ้ยข่อยได้ขี่อีหลี
<laughs> ฝันแม่นอยู่ตอนนี้แหมฝันเอาเลขได้ไหม
อันฝันว่าขี่รถบัสสิไปร้อยเอ็ดว่าซั่นว่า
เออ เอาฝันเอาเลขเนี่ยเนาะฝันแม่นฝันนี่แหม
ไปกับไปกับพ่อบักเอนี่ล่ะเอาแป้วมาเขาให้แป้วดินวิเศษว่าซั่นว่าแป้วปลูกปลูกผักมันสิงามว่าซั่นเขาแป้วถุงหิวนึง มื้อคืนนั่นน่ะฝันน่ะ
อืม
ฝันแม่นฝันนี่บ่ฝันเนาะ อยู่เข้าไปนะกินข้าวกันบ่
มาแล้วกลับมาก็กิน
มากินลาบงัวบ้านไผ่จังนะแซ่บเด้อร้านนั้นไปกินประจำ
เนี่ย
กินซอยจุเนาะ
อ่า
อ่าเอาคือคือคือบัดนี้ แซ่บแนว
กลับมา
แม่ภาพกินบ่ล่ะซอยจุ
อืมข่อยกินข้าวมาแล้ว
กินเป็นบ่
อิหยังกว่า
ซอยจุ
ซอยจุ
โอ้ย ตามน่ะตามน่ะฝ่ายเนี่ย
เจ้า ภาษายังสิบ่เคยกินว่าที่นี่ เป็นยังไงหอยนี่เป็นหยังหอยบ่กินสิหอยกิน
เดี๋ยวนี้บ่กินแล้วเนื้อ ห่างๆกิน ซอยจุนั่นก็เอากล้วยข้อยบ่กล้ากินดอก
อีห
เจ้า
เป็นคนกินซอยจุ
ลนเด้อ อีหลนเด้อเห็นว่าบ่มีบีนั่นกินดีเด้
เจ้า
เออ
เอาดีเจ้า
แต่เออเอาจากของดิบแล้วมักคักอีนี่
แม่นโพดกินเป็นตาแซ่บซำเด้ล่ะเนาะ
เออ
จับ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 อยู่
แต่มือลงให้ อัน
แต่ว่าพวกขิงนี่ดีมักเป็นพวกว่า
มาเที่ยวพอดีครับพี่น้องเนี่ย แต่ประโคกเบิ่งป่าเบิ่งทางมื้อนี้
นั่นไงมันล่าเนาะ
หลังจาก
เนี่ยบ่อาบน้ำบ่ให้บายแล้วล่ะเนี่ย
เซาตำสาด
ที่แนบแนบเหี้ย
ไม่อยาก
เห็นว่าบ่ได้บ่ได้บายเนี่ยบ่ได้ฟังเนี่ยบ่ได้ซอยเนี่ย
เบิ่งพี่น้องปลายูคาตัวนี้ปลายูคาปลานี่งามงามเบิ่ง งามงามคักเบิ่ง
ก็ปลูกที่เด้
ซื้อดีเนาะนะต้นกระดาษได้เนี่ย
บ่แม่น ต้นเปียกแดง
ปลายูคา
ฮะ
ไม่เปียกแดงนะต้นกระดาษมันก็ขาวไม่อวบๆเนี่ย
อันนี้มันต้นต้นอีหยังฮะ
ไม่เปียกแดงเนี่ยไม่เลี้ยงเลี้ยง้เลี้ยงเลี้ยง
โอ มันสิคล้ายไม้ยูคาเนาะ
อันนี้ต้นน้องไก่อยู่หาต้นเห็นไหม
ใส่อยู่มันแท้
เออวันนี้
เด้
ต้นต้นนี้แหละต้นพกมันออกมา ตอนนี้มันเรียนรถโรงพยาบาลขอนแก่นน่ะ
เอาแค่นี้ก็เด้อค่ะเด้อ
มันเอามาให้ข่อย
นี่ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปฮอดตัวจังหวัดสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็
ใหญ่แล้วแล้วก็คันปลูกที่เนี่ยมันจะซื้อเลยซื้อดี
ล่อง ล่องเที่ยวนำทาง เบิ่งถนนหนทางสะอาดตาดี เซาตำสาดอืมก็เลยมาเที่ยว แค่นี้ก็พี่น้องเนาะสวัสดีจ้า